นะครับ อันนี้โอ้สายตึงมือด้วยครับ ตึงมือตึงมือ โอ้ อย่าหลุดนะ อุ้ยจ่อ มาแล้วครับ สายตึงมือ สายตึงมือมาแล้ว อืม จะได้ครับ เกือบครึ่งโลครับตัวนี้ อืม น่าประมาณสี่ขีดกว่าๆครับ หรือไม่ก็ครึ่งโลครับ ไม้เดียวเลยครับ เดี๋ยวไปที่ร่องครับ ว่าจะแห้วจะแล้ววันนี้ สายตอนนี้ประมาณสิบโมงครับ เกือบเต็มเต็มเลยเต็มปากแล้ว เหยื่อก็ ไอเจนทูครับ เอฟ จี เอส Plus ครับ เต็มปากเลยครับ เต็มปากเลย ครับติดตามชมผลงานต่อครับผม ครับลุยต่อครับผม เหยื่อที่ใจก็เนี่ยครับ เจนทู เอฟ จี เอส Plus ครับ ตัวสีส้มครับผม มานะครับ ตัวสวยเลยครับเมื่อกี้ครับ ตามผลงานต่อครับผม แดง ลองด้านนี้บ้างครับ หมายตัวครับ <laughs> คนละกว่างกันเลยครับ หนึ่งตัว อันนี้แว้นหน่อยครับ ประมาณขีดนะครับ อืมสองแต้มติดติดกันเลยครับ คนละฝั่งกัน <laughs> อันนี้ฝั่งฝั่งนี้ ตัวนู้นอยู่ฝั่งนู้น ครับ ตามผลงานต่อครับผม ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเท่านี้ครับผม สรุปวันนี้ก็ได้ไปสองแต้มครับผม ตัวใหญ่ตัวแล้วก็ตัวเล็กตัวครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อืม สี่พอดีครับสี่ขีดสี่ขีดนิดๆครับผม สี่ขีดนิดๆครับ เกือบครึ่งโลไปครับตัวนี้ ตัวสวยเลยครับผม